ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของคุณยายด้วงนะคะ คุณยายด้วงงวดที่ผ่านมา ให้ตามเลข459นะคะผลปรากฏว่าเลขออก
ฝันเห็นโตกันได้
145นะคะ มาจริงๆนะคะข้างบนนะคะสำหรับงวดนี้คุณยายด้วงว่าให้มาแล้วนะคะให้ตามตัวนี้นะคะให้หางเดียวนะคะ
ได้จักคน
จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ฮะ
หมายถึงเลขที่เข้าบ่คะ
นนทิยามาตามคุณยายดวงเด้อค่ะงวดที่ผ่านมามาถ่ายคลิปคุณยายดวงนะคะเพิ่นให้แนวทางนะคะ459นะคะ เลขออก4145บนนะคะ มาบนจริง ๆนะคะ เลขฝันเลขตามเพิ่นนะคะ ก็มี FC เพิ่นโชคดีนำคุณยาย คุณสุรศักดิ์ ฝากมาให้หมากค่าหมากค่าภูคุณยาย400นะคะ
โอ้สาธุสุขกายสุขใจ มีความสุขความเจริญเด้อเฮ็ดห้ากาขึ้นไปทางน้ำมีผู้ช่วยเหี้ยไปทางเหนือมีผู้ช่วยหาให้มีผู้อาบน้ำล้างเหือสุขใจให้สุขกายสุขใจมีอายุวันะสุขะพลังสา
สาธ
ธุ ใหุ้ได้คูณขึ้นทวีอีก เนาะ
จ้าสาธุ
เออ ให้โชคให้หมานอีก
นะคะ เพิ่นอวยพรให้คุณสุรศักดิ์แล้วนะคะ คุณสุรศักดิ์ให้ค่าหมากค่าภูถึงมือคุณยายดวงแล้วเด้อค่ะเพิ่นอวยพรให้อย่างดีเลย แล้วงวดนี้มีแนวทางให้เพิ่นบ่จะตามตัวใดจะให้ซื้อตัวใดงวดนี้เพื่อเพิ่นจะได้โชคดีจะได้ส่งค่าหมากค่าภูมาให้คุณยายอีกงวดนี้ฝันไป
งวดนี้บ่ทันฝันอยู่
บ่ทันได้ฝันคิดว่าจะให้ลูกหลานตามตัวใดเนาะเลขงวดนี้คุณยาย
ที่เก่ามันก็ออกบ่ออกติ
49บ่ทันออกหรือจะให้ตาม49บ่
เออจะให้ตามที่เก่า
หางเดียวเลยบ่ค่ะ
โอ้
กับตัวใด
ที่เก่า
49หางเดียวเลย
เออ
บ่มีเลข3ตัวบ่ยาย
มัน บ่
อย่าว่านน
มันไม่เลขสามตัวเนาะ
ค่ะ
ลูกสามตัวน่ะมัน945อันลูกสองตัวเนี่ยมัน49
945 ค่ะ ค่ะ
9449
อ๋อจะให้ตาม9449เพราะว่ามันบ่ทันออกมันบ่
เออ เออมันบ้านออกนี่
นะคะคุณยายเพิ่นจะ หูบ่ค่อยดีนนทิยาต้องเว้าเสียงดังอย่าว่านนทิยาเด้อพี่น้องเพราะว่าคุณยาย
แม่นค่ะ
เออ
อายุ80จะ90แล้วจะหูเบาหูหนักจักหน้อยนะคะ
แม่นค่ะ เว้าค่อยค่อยจะบ่ได้ยินค่ะต้องเว้าเสียงดังดัง
เพิ่นให้แนวทาง4994นี่คือเลขตาม
เออ ตามตัวนี้แหละลองมึง
ปล่อยไปแล้ว4994คุณยายก็เอา4994ไปเสี่ยงเบิ่งเด้อถ้าเกิดฝันดีฝันว่ามีคนเอาข้าวเอาของมาให้แล้วนนทิยาจะมาตามโค้งสุดท้ายเด้อค่ะยาย
จ้า
นะคะเราเข้าใจอยู่เด้อพี่น้อง หางเดียวโคโลนะคะ4994เลขตามนะคะ เป็นแนวทางนะคะ กินข้าวไป
กินแต่ข้าวเช้าพุ่นล่ะ
อากาศเริ่มหนาวแล้วกลางคืนนอนดีบ่
เออ จังว่าคือ
<laughs>
พอดีเด้ฮะนี่
จ้า
ยาย
จ้าพอดีเนาะว่าหนาวเกินเนาะจักหน่อยนะ
เออ พอดีพอดี
ถ้าเกิดจักหน่อยหนาวนี่สิได้
ขันฮ้อนมันบ่เป็นตาอยู่
ก่อไฟ จ้า
ขันซ้ำนี่พออยู่
จ้ายายเราเป็นคนอ้วนเนาะ
เอา
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปหาหมอแล้วเด้เนาะ
หยังก่อ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปหาหมอแม่นบ่ค่ะ
บ่
มีช่วงหนึ่งนนทิยามา
นี่ก็ไปเอายานั่นล่ะ
ยายเราบ่สบาย
เขานัดกันเลยไปเอา
ยาเบาหวานบ่ค่ะยาย
ยาความดันกับยาไขมัน
อ๋ อเป็นความดันก็เป็นไขมันแต่ว่าคุณยายดวงบ่ได้เป็นเบาหวานแม่นบ่
บ่ ได้เป็น
ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานโดนๆเด้อบ่ถึง100 ปีอย่าฟ้าวไปไสเด้อ
โอ้อยู่โดนไหนถั่วเขาสินาย
เอ้า
โอ้ยบ่นายดอก
เขาสิรำคาญ
เอ้า
อายุยืนๆตั่วค่ะ
บ่มีผู้ใดรำคาญยายดอก
แต่ว่า เดี๋ยวนี้มันก็เฮ็ดกินเองได้อยู่
จ้า80เท่าใดแล้วอายุ
89ล่ะ
โอ้89อีกปีเดียวก็ฮอด90แล้ว
อายุยืน
อีก เท่าใดของนู่นอีก11ปีก็ครบ 100เนาะ
11 ปี 100ปีแล้วอีก 11
ต้องอยู่ให้ครบ 100เด้อ มีคน ที่หนูเห็นลงข่าวมีคนรักษาสุขภาพอยู่โดนๆถึง120ปีก็เคยมีเด้ ที่เขาเจ้าลงข่าว
อัน คันมันเอาตามเกิดบ้านนั่นไป แต่ว่าหนังสือตะกี้เอาไปไว้ อำเภอพุ่นไหม
จ้า
บาดนี้อำเภอใหม่ไฟใหม่
จ้า
บาดนี้มาเฮ็ดเอาใหม่ซื่อๆเด้ อันนี้มันสิ
จ้า
เป็นจังไดมันสิได้90พุ่นอีเด้บุ
อ๋อจำบ่ได้ว่าเกิด
อืม
เออ
ปีใดพ.ศ.
พ.ศ. ใ
ใด
เออ
ด
คนสมัยแต่ก่อนเนาะ
เออไปเฮ็ดเอามันเฮ็ดยากเอาได้พอสอใดก็เฮ็ดเอาแม่มันโลด
ค่ะ เฮ็ดพอแล้วบ่รู้ว่าความเป็นจริงเกิดพ.ศ.ใดอายุเท่าใดแท้บ่รู้ซุ่มเฮ็ดไปซื่อๆ
จนว่าค่ำมามืดก็บ่ได้มาแม่ เออ
ดีบ่ดียายอาจจะเป็นหลักเก้าแล้ว
แม่น
มันสิไปพุ่นอยู่
เพิ่นเว้ารู้เรื่องหมดเด้อพี่น้องขนาดอายุ89แล้วนะคะ
อืม
ยายเราเป็นคนฝันแม่นนานๆฝันที่แต่ก่อนหน้านี้นนทิยาเคยมาสัมภาษณ์เมื่อ2ปีที่ผ่านมาที่เพิ่นฝันว่าคุณยายพังพาไปซื้อเลขงวดนั้น
แม่น
FC ถูกฝากมาให้คุณยายตั้งเป็นพัน 2,000นะคะเพิ่นจะนานๆฝันที่สรุปว่างวดนี้ยังบ่ทันฝัน
เออ
มีแต่เลขตาม4994แม่นบ่ค่ะ
เออตามมันลองเบิ่ง
ตามล่องเบิงหางเดียวโคโลพี่น้องหรือ FC จะหมุนเป็น4664ก็แล้วแต่เนาะคุณยายบ่อยากเว้าหมุนบ่น้องนุ่น
เนาะค่ะ เดี๋ยวกันไว้ก็ได้ กันไว้ค่ะ
กันกลับหัว
อันนี้ฝันมันก็ฝันได้ดีโพดทีเดียวนี่ ว่ามันนี่ สิบ่กล้าบอกมันก็พูดว่าเลขก็เห็นมากขึ้นมางามก็ดอก
อืม
เขาหัวก็มาเอาเงินไปเส้นเขาเขาหัวก็มาเอาหมู่บ้านนี่
<laughs>
จะมาเอางานจะสูว่าท่าน
ก็ 4994 กัน4664โอ้อายุ97 80 90แล้วคุณยายก็มักรุ่นเลข
ซื้อหัวได้เลย
นะคะกัน4664นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะ กินข้าวเที่ยงไปยาย
บ่คันได้กินอิ่มยามมื้อเช้าแล้วก็บ่อยากง่าย
บ่ค่ะ
พุ่นละบายบายไปพุ่น
บ๊ายบายจังกิน
ยังว่าเอาแต่เก่า
น้าจานไปเฮ็ดงานบ่ น้าจานไปเฮ็ดงานแม่นบ่
ออกไปเบิ่งเขา
อ๋อบ่
สีเขาแล้วบ่ได้ตากมันจะฝนน้ำ
อ๋อมื้อนี้เพิ่นเข้ากะบ่าย
เลยออกไปเบิ่งเขา
อ้าวขอบคุณคุณยายหลายๆที่ให้แนวทางนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของคุณยายด้วงนะคะ4994กัน4664นะคะเลขตามนะคะกันกลับหัวโค้งสุดท้ายใกล้ๆมือเลขออกหนูจังจะมาตามโค้งสุดท้ายเด้อเพื่อคุณยายฝัน3ตัวแดงจึ้งครึ่งหลานจังสิมาตาม
สาธุ
เพื่อ FC เพิ่นโชคดีนะเพิ่นจะได้ฝากค่ามาค่าผู้มาให้อีกเด้อค่ะ FC ผู้ใดอยากนำบุญกับคุณยายด้วงนะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ0981971934นะคะ ขอบคุณหลายๆที่ให้ความไว้วางใจนะคะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเลขหางเดียวนะคะให้ FC โชคดีกับคุณยายนะคะ